ทุกคนวันนี้จะมารีวิวพุดดิ้งรูปไข่ค่ะ เราจะมาดูแพ็กเกจจิ้งกันก่อนนะคะ นี่แพ็กเกจจิ้งเป็นรูปไข่แล้วก็น่ารักมากเลยค่ะทุกคน เป็น ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าภาษาอะไร เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เราไม่แน่ใจนะว่าหนูจะแกะได้หรือเปล่า แกะยาก แกะยากมาก ได้แล้วค่ะ อุ้ยน่ารักมากทุกคนดูสิคะนี่น่ารักมาก อุ้ย อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ อุ้ยเย็นมากเลย รูปร่างมันจะเป็นไข่ นะคะ ไข่เท่ามือหนู เราจะมาดูข้างในกันเลยนะคะ แพ็กเกจจิ้งของน้องเขาน่ารักมากเลย อุ๊ย หนูชอบ หนูว่าช้อนเล็กเกินไป จะมี รูปตรงนี้นะคะ น่าจะ ไม่แน่ใจภาษาค่ะ อ่านไม่ออก จะมีรูปไข่ แล้วก็มีพุดดิ้ง แล้วก็มีช้อนอันเล็กมากเลยค่ะ แกะไม่ออก อู้ หาผ้ามาลองด้วยนะคะ <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหก อย่างเช่น หรือว่าทิชชู่ที่เอามาลองนะคะ เดี๋ยวมันหก อร่อยนะคะ พี่ๆเละเทะมาก หาผ้ามาลองค่ะหนูแนะนำ ผ้าหรือว่าทิชชู่ก็ได้นะคะ <coughs> ถ้าไม่เอามาลองหนูว่า เละเทะ ว่าน้ำน้องเยอะมาก ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว <coughs> ช่วงนี้เจ็บคอไม่รู้เป็นอะไร ค่ะ อุ๊อุ๊ ได้แล้วโอ้ยมันเด้งดึงมากเลย นี่ค่ะ หนูโกหกมากเลย ตูดต้องได้ <coughs> หนูจะมาลองใช้นะคะ ตอนนี้หนูอยากมาล้างมือมากเลย ได้แล้ววันนี้ หึ โอนค่ะ หนูจิ้มอย่างเงี้ย หนูจิ้มอย่างเงี้ย แล้วมันขึ้นมาอะไร <coughs> เราชิมกันนะคะ รสสัมผัสเป็นไข่อะค่ะ มันอร่อยมาก ลองหาไปตำกันนะคะ มันกำลังกินไข่อยู่เลย นุ่มมากเลยค่ะ texture ก็จบการรีวิวเป็นแค่นี้นะคะ หนูขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมหาไปตำกันนะคะ